มัน fresh ทุก story จริงๆ เพราะว่าอย่างเป็น packaging หรือว่าอะไรเงี้ย เพราะว่ามันหาซื้อง่ายแล้วก็พกไปไหนก็ได้ เพราะว่าพวกเราพูดจริงๆว่าพวกเราก็ทำแบบนั้น พวกเราก็กินกันบ่อยมากจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
เล่นโฆษณาชุดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่น น่าจะรู้สึกความรู้สึกเดียวกันค่ะแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่แบบว่าทิปโก้มองเห็น
ครับ
เขาเรียกว่าไงจุดที่พวกเรามีแล้วก็แบบว่าคิดว่าพวกเราจะสามารถนำเสนอ Product นี้ได้แบบว่าตรงตามความต้องการของทางแบรนด์อะไรเงี้ย
จุดประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะคะ
ได้เลยครับก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวนะครับพรีเซนเตอร์ใหม่ของน้องๆ PiXXiE นะครับก็เป็นงาน Tipco X PiXXiE นะครับแล้วก็เรามีแคมเปญใหม่แหละในปีนี้นะครับเรียกว่า TipcoHolic Fresh ทุก Story นะครับก็น่าจะมีอะไรสนุกๆมาฝากทุกๆท่านนะครับ
ให้คุณซิ่วพูดถึงความพิเศษของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น มีอะไรบ้าง
จริงๆกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นก็อย่างที่เห็นในวันงานวันนี้ค่ะก็จะเป็นภาพของ Juice-Multiverse เนาะก็จะเห็น คอนเทนต์หรือว่าสื่อที่จะออกไปไม่ว่าจะเป็นในหนังโฆษณาหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะมีความแบบtrendy แล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นก็จะมีการใช้ AI เข้ามาช่วยซึ่งตรงเนี้ยก็คิดว่ากลุ่มคน Gen Z ค่ะน่าจะมีในเรื่องของความสนุกสนานแล้วก็ชื่นชอบแคมเปญ
ทำไมถึงเลือกน้องๆมาเป็นส่วนหนึ่งในทิปโก้
ก็อย่างที่บอกครับเริ่มต้นจากแคมเปญก่อนนะครับว่า TipcoHolic Fresh Story เนี่ยก็คือเราจับเอา AI เทคโนโลยีมาใช้แล้วก็มีความเป็นไลฟ์สไตล์มีความเป็นความสดใสแล้วก็สีสันนะครับซึ่งเราก็มองว่าเอ๊ะใครน่าจะมาเหมาะกับแคมเปญนี้แล้วก็เหมาะกับความ สดใสแล้วก็เหมาะกับความเป็น AI เทคโนโลยีและอีกอย่างหนึ่งก็คือในแกนของแคมเปญนี้มันมีเรื่องของ music นะครับเรื่องของ food fun คาเฟ่ต่างๆแน่นอนครับ Music Marketing ก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรขาดไม่ได้ในการทำการตลาดสมัยนี้เนาะแล้วก็น้องๆเองก็มีความเป็นซุปเปอร์สตาร์สูง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็น่าจะทำให้แคมเปญนี้ดูมีสีสันแล้วก็ตอบโจทย์เรื่อง Music Marketing และตอบโจทย์เรื่องของการที่เอา AI เทคโนโลยีมาใช้กับหนังโฆษณาตัวนี้ด้วยนะครับก็ฝากแคมเปญ TipcoHolic Fresh Story ไว้ด้วยนะครับ
และน้องๆล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่พวกเราพูดไปบนเวทีค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณทางผู้บริหารทิปโก้ค่ะแล้วก็ทางทีมงานทุกๆฝ่ายทุกๆคนที่เกี่ยวข้องค่ะที่แบบว่าเห็นความสามารถในตัวของพวกเราแล้วก็ให้เกียรติพวกเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับ
มาก
TipcoHolic ค่ะ
อย่างเราทานน้ำผลไม้อยู่แล้วหรือเปล่าคะหรือว่า
กินค่ะชอบกินน้ำผลไม้ค่ะก็ดีใจมากๆตอนที่รู้ว่าแบบทางทิปโก้ติดต่อมาแล้วว่าพี่ชอบกิน แล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่านี่แหละ เรา PiXXiE ชอบขายของด้วยค่ะ ก็เลย ชอบทางที่ถูกต้องได้
<laughs> ต้องมาขายเยอะๆนะ
ได้เลยค่ะ
เลยค่ะ
<laughs>
อย่างชอบทานรสชาติไหนกันบ้างคะ
มาเบลเป็นน้ำส้มค่ะ
อืม
ของพี่มาชอบรสแอปเปิลค่ะ
ส่วนชอบรสทับทิมค่ะ ก็คือตรงตามแบบว่าที่
เราได้ถือเลย
ใช่
ใช่
อาฝากเชิญชวนเพื่อนๆเลยค่ะน้องๆฝาก ทาน ทิปโก้
ค่ะ ยังไงก็ฝาก TipcoHolic x PiXXiE ด้วยนะคะ เป็นแคมเปญที่พวกเราตั้งใจกันมาก แล้วก็หวังว่าจะทำให้แบบว่าหลาย ๆ คนได้หันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้นค่ะยังไงก็ฝากทั้ง PiXXiE แล้วก็ TipcoHolic ด้วยนะคะ จะสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
โอเคค่ะ insert นะคะ